จะซื้อของปลอมไปทำไมล่ะครับในเมื่อสว่าน Bosch แท้ราคาแค่พันเดียวเอง เจาะไม้เจาะเหล็กยิงสกรูจบในตัวเดียวครับจะ ดี ไอ วาย หรืองานช่างก็อยู่ ตัวนี้เป็นสว่านไฟฟ้า Bosch รุ่น GBM สี่ร้อย ครับเป็นสว่าน สาม หุนนะครับรองรับดอกสว่านถึง สิบ มิลลิเมตรนะครับกำลังวัตต์ถึง สี่ร้อย วัตต์รับประกันอีก หนึ่ง ปี เหมาะสำหรับงานเจาะไม้เจาะโลหะและพลาสติกงานขันสกรูรูปทรงเขาเนี่ยกระทัดรัดนะครับและน้ำหนักเพียงแค่ หนึ่ง กิโลกรัมในปุ่มปรับซ้ายขวาตรงนี้นะครับสามารถปรับความเร็วรอบได้ตามแรงกดสวิตช์เลยนะครับตัวปุ่มดำๆข้างสวิตช์นะครับคือปุ่มล็อกการทำงานครับโดยไม่ต้องกดสวิตช์ค้างตลอดเวลาหัวจับดอกแบบไม่ใช้ประแจนะครับหรือว่า keyless chuck นะครับช่วยให้เปลี่ยนดอกสว่านได้ง่ายขึ้นนะครับความยาวสายที่ติดตัวเครื่องเนี่ยให้ถึง สอง เมตรเลยนะครับตอนนี้เราก็มาทดสอบเจาะวัสดุจริงกันเลยครับไม่ว่าจะเป็นเจาะเหล็กกล่องกัลวาไนซ์นะครับหรือว่าจะเจาะเหล็กกล่องทั่วไปนะครับก็เอาอยู่นะครับรวมไปถึงการเจาะไม้นะครับนี่ผมเจาะไม้เนื้อแข็งเลยนะครับลอง test ดอกใหญ่ๆให้ดูเลยนะครับหรือว่าเจาะไม้ทั่วไปนะครับได้เหมือนกันหรือว่าจะเป็นการยิงสกรูยิงเมทัลชีทอะไรเงี้ยสบายเลยนี่ผมยิงสกรูปลายสว่านให้ดูกับสว่านไฟฟ้า GBM สี่ร้อย ครับ